สวัสดีครับพื้นฐานไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นที่จะเรียนวันนี้คือคำช่วยโตและก็คำช่วยยะนะครับวิธีการใช้มันต่างกันอย่างไรเพราะว่าในภาษาไทยนะครับคำแปลเหมือนกันก็เลยต้องระวังครับให้คำช่วยโตนะครับก็เชื่อมคำนามกับคำนามที่มีความหมายกับ A กับ B นามหนึ่งกับนามสองนะครับกรณีที่มีคำนามหลายคำเรียงต่อกันในประโยคจะเชื่อมคำนามกับคำนามด้วยโตเช่น肉と魚を食べますก็กินครับกินอะไรครับกำนะมีสองอัน肉กับ魚นะครับเนื้อกับปลานะครับถ้ากำสองอันก็เชื่อมด้วยโตเนื้อกับปลานะคะ肉と魚ครับให้猫と犬がいますคือいますมีอยู่ใช่ไหมครับมีอะไรก็มี猫กับ犬นะครับมีสองตัว猫と犬がいますはい休みは今日と明日ですให้วันหยุดนะครับเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมครับวันหยุดนะครับเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้วันหยุดมี2วันแบบนี้ครับอันนี้คือวิธีการใช้โต๊ะก็ไม่ยากแต่ว่าปัญหาคือยะนะครับโต๊ะกับยะนะคำแปลเหมือนกันไหมก็เหมือนกันแต่ก็มีวิธีการใช้มันไม่เหมือนกันนะครับให้คำช่วยโต๊ะใช้ยกคำนามทั้งหมดขึ้นมาพูด肉と魚を食べますก็กินเนื้อกับปลานะครับอันนี้คือทั้งหมดเลยครับแต่ว่าในขณะที่ใช้คำช่วยยะนะครับจะยกคำนามบางส่วนตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปนะคะขึ้นมาพูดหมายความว่าถ้าจะบอกว่า肉や魚を食べますคือกินเนื้อและปลาเป็นต้นไม่ใช่ว่ากินแต่เนื้อกับปลาเท่านั้นเมื่อกี้นะคะ肉กับปลานะครับอันนี้กินแค่เนื้อกับปลาสองอย่างเท่านั้นแต่ว่าถ้าจะใช้ยะนะครับบอกว่านอกจากนั้นก็ยังมีอยู่กินเนื้อปลาและอื่นๆอะไรเนี่ยเช่น猫や犬がいますมีแมวและหมาแต่ว่ายะนะคะยกตัวอย่างเฉยๆยังมีด้วยนะอะไรอย่างนี้หมายความว่ามีแมวหมาและอื่นๆนะครับมาเป็นต้นก็ได้นะครับดังนั้นนามยะนามนะครับก็นามและนามเป็นต้นยกตัวอย่างยะนะคะยกตัวอย่างโตนะคะบอกทั้งหมดเช่น BNK48 นะครับมีใครบ้างถ้าจะใช้โต๊ะนะครับต้องบอกสมาชิกทุกคนแต่ว่าถ้าจะใช้ยะนะครับยกสองคนเช่นเชอพานยะแก้วก็อิมัสแค่นี้พอแล้วยกตัวอย่างสองคนครับและบางครั้งนะคะจะเติมนาโดนะคะไว้หลังคำนามด้วยอันนี้สำหรับคนที่สอบ N5 นะครับต้องรู้นาโดนะคะอาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้ A ยะ B นาโดแบบนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้ใส่นะครับแต่ก็รู้อยู่ว่ายะนะยกตัวอย่างเวลาแปลนะครับก็กินเนื้อและปลาเป็นต้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะใส่นาโดแปลว่าเป็นต้นนี้นะครับก็จะชัดเจนมากขึ้นเช่น猫や犬などがいますก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็จะชัดเจนมากขึ้นครับใน choice N5 นะครับมักจะเห็นนาโดเป็นต้นด้วยก็เลยต้องรู้ไว้นะครับให้เช่นกรณีนี้นะครับถ้าจะใช้คำช่วยโต๊ะนะครับบนโต๊ะเทเบิลโนเวนี 時計と消しゴムと鉛筆とビールとラジオがありますต้องพูดแบบนี้แต่ถ้าจะใช้ยะนะครับแค่ยกตัวอย่างเฉยๆใช่ไหมครับก็テーブルの上にบนโต๊ะนะครับ消しゴムやビールがありますแค่นี้พอหรือ消しゴムやビールなどがありますยกยางลบกับเบียร์เป็นต้นมีอื่นๆด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ครับพวกラジオや時計がありますก็ได้鉛筆やビールがありますก็ได้ラジオや消しゴムがありますก็ได้นะครับอะไรก็ได้ยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างโตกับยะนะครับโตแปลว่ากับและนะครับแต่บกทุกอย่างแต่ว่ายะนะครับก็ในกรณีที่สิ่งของเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะใช้ยะยกตัวอย่างดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าจะบอกทั้งหมดนะครับลำบากอะไรเนี้ยวันนี้นะครับได้เรียนคำช่วยโตกับยะนะครับวิธีการใช้ไม่เหมือนกันเลยเนาะต้องสรุปไว้ดีๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สอบ N5 นะครับนาโดเป็นต้นก็ต้องรู้ไว้ด้วยครับはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。